สวัสดีค่ะ ว่าที่เรือตรีหญิงนพวรรณเหมือนแม้น สรุปสถานการณ์ความมั่นคงทางทะเล ประจำวันที่ 7 มีนาคม 2566 เกาหลีเหนือเตือน หากสหรัฐยิงขีปนาวุธของเกาหลีเหนือ ถือเป็นการประกาศสงคราม เมื่อ 7 มีนาคม 2566 มีรายงานถ้อยแถลงของนางสาวคิมโยจอง น้องสาวของผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือ ว่าเกาหลีเหนือพร้อมที่จะตอบโต้อย่างรุนแรงต่อกิจกรรมทางทหารระหว่างสหรัฐและเกาหลีใต้ ซึ่งหากสหรัฐยิงขีปนาวุธที่เกาหลีเหนือทำการทดสอบ ถือเป็นการประกาศสงครามกับเกาหลีเหนือ ถ้อยแถลงดังกล่าวมีขึ้นในห้วงที่สหรัฐและเกาหลีใต้ทำการฝึกทางอากาศร่วมกัน เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการซ้อมรบร่วม รหัส Freedom Shield ที่จะมีขึ้นระหว่าง 13-23 มีนาคม 2566 ซึ่งเป็นการฝึกแก้ปัญหาที่บังคับการผสมแบบจำลองสถานการณ์ทางคอมพิวเตอร์ และในห้วงเวลาดังกล่าวจะมีการซ้อมรบร่วมภาคสนามรหัส Warrior Shield ด้วย ซึ่งจะเป็นการฝึกครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ 5 ปี กองทัพเรือสหรัฐเตรียมสับเปลี่ยนกำลังเรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์ที่ประจำการในญี่ปุ่น มีรายงานว่ากองทัพเรือสหรัฐกำลังอยู่ในขั้นเตรียมสับเปลี่ยนกำลังเรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์ที่ส่งไปประจำการที่ฐานทัพเรือโยโกสุกะญี่ปุ่น โดยมีแผนจะส่งเรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์ USS George Washington พร้อมอากาศยานไร้คนขับ Boeing MQ-25 Stingray ที่มีขีดความสามารถเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศไปประจำการแทนเรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์ USS Ronald Reagan ในปี 2568 ซึ่งเรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์ USS George Washington จะเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินลำแรกที่มีอากาศยานไร้คนขับที่มีขีดความสามารถในการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศประจำการ ซึ่งจะเพิ่มขีดความสามารถทางทหารของสหรัฐหากเกิดเหตุจีนรุกรานไต้หวัน กองทัพเรือสหราชอาณาจักรจัดหาระบบปืนหลักแบบยิงโดยไม่ต้องเล็งเป้าหมายจากบริษัท BAE System มีรายงานว่ากองทัพเรือสหราชอาณาจักรลงนามในสัญญากับบริษัท BAE System เพื่อจัดหาระบบปืนหลักแบบยิงโดยไม่ต้องเล็งเป้าหมาย MK45 เพื่อติดตั้งบนเรือฟริเกตไทป์26 ระบบปืนดังกล่าวมีความแม่นยำและมีความปลอดภัยสูง รวมทั้งสามารถรองรับการพัฒนาและปรับปรุงระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากขึ้นได้อีกด้วย ซึ่งเทคโนโลยีขั้นสูงจะช่วยพัฒนากำลังพลให้มีประสิทธิภาพ ลดความเสี่ยงและเพิ่มความปลอดภัยในการปฏิบัติงาน รวมถึงเพิ่มขีดความสามารถในการปฏิบัติการอีกด้วย ท่านสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กรมข่าวทหารเรือ www.n2.navy.mi.th สำหรับบุคลากรกองทัพเรือสามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ระบบสารสนเทศด้านการข่าว ขวทร หรือระบบ NICE นี้ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพหมั่นล้างมือสวมหน้ากากอนามัยและอย่าลืมเว้นระยะห่างทางสังคมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ